ชี้ตรงใดลูกตรงนี้อีหลาชี้ไว้
คิดถึงเล่นปีดู
เนี่ยชี้ไว้มอง
คิดถึงคิดถึงเล่นปีไว้จี้ไว้คิดถึงจี้ไว้อะไรจี้ไว้
ชี้ตรงนี้ลูก ที่ลงหญิงคนด้วย
อะไรจี้ไว้เอารุดแล้วรุดแล้วเด็กน้อยรุดแล้วเอาคนนี้คนนี้
ตัวนี้ลูกใส่แม่เบิ้งดู
คนนี้ คิดถึงเล่นปีดู
หันหน้ามาพี่ลูกหันหน้า
หันหน้ามา
อะไรคิดถึงเล่นปีไว้
หน้าหันใจลูกตรงนี้
คิดถึงเล่นปีไว้ จี้ไว้อะไรคิดถึงไว้
ชี้ไว้ตรงนี้ลาเบิ้ง
จี้รุดละ
จดจ้องตรงนี้ลูก
รุดแล้ว ป๊อดเด็กน้อย เดี๋ยวคิดใหม่ดูเพ่งใหม่ดูเดี๋ยวให้มันเพ่งใหม่ดู ให้ป้าให้มันเพ่งใหม่ดู
มาลูกมาเร็ว
ให้เพ่งใหม่มาตรวจเช็คดูก่อน
นี่ไงมา
จิตทะลุหนังหัวแล้วเอาเช็คก่อน
มาลูก
คิดถึงเรื่องปีดู
ตรงนี้นะเบิ้งหัวใจหลาตรงนี้มองหัวใจเห็นบ่
เพ่งดูเพ่งจี้ที่ลิ้นปีแตกกิเลสแตกหมดเลยพ่วงพ่วงเลยเอาคนนด้วยเนี่ย
เห็นบ่
เอาคนน
เปล่ามานี่ลูก
โอ้เด็กน้อยเร็วๆดู
มันเบิ้ง
มันเย็นเหรอดูจิตเย็นวาบวาบแล้วขนลุก
หาแม่เบิ้งตรงนี้ให้
นั่นแหละคิดถึงเรื่องปีใหม่
หลาเบิ้งตรงนี้ดูน่ะ เนี่ยตรงเนี้ยลูกโอ้ยหลามีตรงนี้
อันนี้ลอยละจิตลอยริ้วริ้วโล่งหมดละ
เออ
ไม่มีละโล่งหมดละเย็นด้วย เด็กน้อยบรรลุธรรมจิตมันจะเย็นด้วยเย็นเย็นเลย คนไหลคนใหญ่ยังบ่ทันเย็นคนใหญ่พอมีอาการกิเลสไหลเข้ามาแทรกเลยบ่ค่อยเย็น นอกจากสำรวมรักษาจิตถึงจะเย็น
พ่อเพิ่นมาโรงเรียนก่อนบอกโรงเรียน
จิตนั่น